ขณะนี้ดิฉันกำลังยืนรายงานสดอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่นะคะ เนื่องจากฝนตกจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะ ที่พัดกระหน่ำทำให้ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลากว่า สอง วัน และก่อนหน้านั้นก็เป็นฤดูฝนทำให้ฝนตกเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะทำให้ปริมาณแม่น้ำในลำคลองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และ มีน้ำที่ไหลมาสมทบจากอำเภอโคกสำโรงอีกด้วยทำให้น้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ เดิมทีแล้วรถไถจะเป็นพาหนะที่ใช้ในการสัญจร แต่ณตอนนี้รถไถไม่สามารถสัญจรได้แล้วจะเป็นเรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดิฉันรัญชิดาสุขโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ
<laughs>
นี่คุณทัศนัยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คุณบอกว่าลงทั้งตัวดิฉันว่าคุณต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่คือลงทั้งหัวเลยค่ะ
ลงทั้งตัว ลงทั้งหัว
เออ
คำถามคือจะมุดน้ำทำไมก็ในเมื่อน้ำมันอยู่แค่ ต้นขา
ไม่ก็ได้เห็นไงว่าสถานการณ์น้ำท่วมเป็นแบบนี้แล้วคุณดูผู้ประสบภัยที่อยู่บนเรือเห็นไหมคะ
อ๋อ เออ
น้องหมาที่บ้านนี่เป็นยังไง ต้องนั่งอยู่บนเรือแบบนี้รอการช่วยเหลือ
เหงา เหงาหงอย เหงาหงอยวิ่งเล่นไม่ได้
เออ จริงค่ะ
นะครับอ่ะนี่ฮะสดตั้งแต่หน้าคนรายงานมุดน้ำมารายงานเจ้าของบ้านสดจริงอะไรจริงครับลุยทุกที่เปียกทั้งตัวจุ่มไปแบบนี้หัวจรดเท้าโอ้โหชาวเน็ตเห็นแล้วแบบเออมันก็ขำดีเราเห็นแล้วก็ขำเนาะก็ชื่นชมไอเดียเขาแหละ
ใช่ค่ะ เออนี่คือยอดวิวเพียบเลยนะ
อืม